เขากินกันข้าวกันหรือยังน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่พี่ก็ลุ้นอยู่เนี่ยนี่ลุ้นพี่ลุ้น
รุ่นพี่อรุณยังไม่ลงมาค่ะ
นี่ไง
ลงมาแล้ว
อันนี้ข้าวโพงอันนี้แตงโมแตงโม
อันนี้อะไรที่ถ่ายเบื้องหลังเหรอคะ
เบื้องหลัง เก็บภาพ รู้สึกว่าไปถ่ายรูปแล้วแป้งจะหลุดอ่ะ พอน้องเขาแบบยิ้มมากแป้งเป็นโรคเลยตาม
ถ่ายเนี่ยสารหนูอีสานสาร
คู่เป็นภาคอ่ะ
เป็นคู่คู่เป็นภาคอ่ะเออได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
คนบอกว่าให้ลดความสูงลง ง่ายมาก ผู้อำนวยการกับผู้จัดการ
คนนี้ผู้อำนวยการนี่ผู้จัดการนี่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ
ให้แกมาถ่ายรูปกับผู้จัดการหน่อย
มักเลยมักเลย
พี่พี่อรุณบอกว่า
เฉยๆ
เออต้องจุดแดงใช้ไม่ได้นะ
พี่พี่แล้วเสื้อแบบภาคใต้นี้ไม่มีแจกให้สะใภ้ใต้เลยเหรอ ไม่มีแจกให้สะใภ้ใต้มั้งเหรอเสื้อแบบเนี้ย